อันนี้ให้กินเล่นๆหรือว่าอะไร
อ่ะ ไม่กินเล่นๆเนี่ยแข่งเลยสิบนาทีถ้ากินหมดนี้นะเรียกว่าปล่อยไงพีท
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดไม่หมดอ่ะ
บักปึ๊ก
โรงพยาบาลที่นี่ใกล้อะไรครับ
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก พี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 อีแหลกพีพีอีแหลก
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เนิบจังวะ
วันนี้เหนื่อยวันนี้จะพาพี่มากินอาหารแต่รู้ไหมว่าทำไมผมต้องพาพี่มาถึงคลองสาม
นี่นี่เราอยู่ของสาม
ดีแค่ไหนที่ผมไม่พาพี่นั่งเครื่องบินไป
ทำไมอ่ะ
โอ้ถ้าพี่อยากกินอาหารแบบอาหารเหนือ
เออ อ๋อ
แท้ๆเนี่ย
อ่า
ต้องไปกินถึงนู่นแต่เนี่ยเขายกจากนู่นมานี่เลย
อยู่นี่เลยเหรอ
อ่าไม่ไกลจากกรุงเทพพี่จะได้มากินกันง่ายๆไง
นี่อยู่คลองสามอ่ะเนี่ยโอ้โหนั่งตื่นหนึ่งพอดีเลยนะ
อืม พาพี่มากินนี่ร้านครัวคนเมือง ปกติอาหารเหนือหากินยากนะ
อ่า อ่า
ที่จะเป็นคนเหนือทำจริงๆแล้วก็รสชาติเหมือนที่บ้านผม
ที่บ้านแป๊กคือแป๊กเป็นคนเหนือ
อ่าครัวคนเมือง
เออ
คนเมืองทางเนี้ยไม่ได้หมายถึงว่าคนในเมืองนะ
อ๋อนี่ไม่ใช่คำว่าคนเมืองคืออะไร
อ่า คนเมืองก็คือคนเหนือเวลาเขาถามคนที่ไหนคนเมืองเจ้า
อ๋อ
คนเมืองคือคนเหนือแปลเป็นภาษากรุงเทพอะ
คือเป็นประมาณนี้
แม่นแม่นแต่แต่
อ๋อแต่ต้องอร่อยนะเสียชื่อนะ
ล้ำ ล้ำขนาดล้ำแต่แต่ล้ำอะล้ำมาเหลือล้ำปะละปะเหลือ ล้ำ
ลำขนาดนี้เลยได้ไหม
ไม่ใช่ล้ำขนาดล้ำขนาดแปลว่าอร่อยจริงๆ
อ๋ออ่ะไป
อืม
เราไปดูของรำขนาดกันนะครับผมไปว่าเป็นไง
อืม อ่ะว่าแล้วก็ล้ำเข้าร้านไปเลย
อ่ะรำขนาด <laughs> ทุย
สวัสดีเจ้าปีสาวคนสวยคนงาม
สวัสดีเจ้า
นี่แปลว่าสวัส
ปีสาวคนงาม
สวัสดีพี่สาวคนงามแม่
อ่า
ไปอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรแล้วลาบละล้วงสาวคนสวยนะ
อ่า
พี่สาวคือพี่สาว
อ๋อ
อ๋อ พี่สาวชื่ออย่างครับผม
ชื่อนกเจ้า
อ่าคนที่ไหนครับ
ชื่อนก
คนพะเยาเจ้า
อ่าคนพะเยา
อ๋อพะเยานี่อยู่เหนือเหรอ
พะเยาเนี่ยติดเชียงติดเชียงรายติดลำปาง
พะเยาค่ะ
แล้วเชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่จะเถิบไปอีกเชียงใหม่จะติดลำปางติดเชียงรายแต่อยู่อยู่ทางขวา
เหรอ เชียงใหม่นี่จะติดสุราษฎร์
เชียงใหม่มันก็ติดสุราษฎร์
วันนี้เขาบอกว่าเขาจะพาผมมากินอาหารเหนือร้านนี้
พี่อืม
มีอะไรเด็ดครับ
ขอแนะนำไส้อั่ว
ขอแนะนำไส้อั่วแกงฮังเล
แกงฮังเล ข้าวซอย
ข้าวซอย
คือเอางี้แป๊ก
ครับพี่
ไม่เป็นจริง
ครับ
อาหารเหนือวันนี้แป๊กต้องแนะนำพี่เอาวันวันวันนี้แนะนำหน่อยอ่า
พี่ก็ติ๊กมาเลยพี่อยากกินอะไรอ่ะพี่อยากกินอะไรบ้างอ่ะ
เอาวันนี้มาเลยส่วนมากเหนือเนี่ยที่จะดังเลยนะที่ผมเอาแล้วคนคนกลางคนภาคกลางรู้จัก
อืม ครับ
เจ้า
ไส้อั่ว
อ่ะไส้อั่ว
ไส้อั่ว
อันนี้แหละแน่นอนข้าวซอย
เจ้า
อ่าข้าวซอย
อ่า
น้ำเงี้ยวเนาะ
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
นมจีนน้ำเงี้ยวนะ
เลือกเอาแต่กระดูกหมูก็ได้ หรือว่าเอาขาไก่อย่างเดียวก็ได้
อืม
ผมเอาเป็น
หรือว่าผสมกันก็ได้ค่ะ
เป็นกระดูกไก่กับขาหมูได้ไหมครับ
คนเหนือเวลาเขามีเรื่องกันอ่ะเขาไม่ต่อยนะ
ส่วนใส่ขาไก่
เขาทำอะไร
ยิงเลย มึงจะเอาจะใดกะกูไอ้คนหนึ่งกว่าจะตอบกลับมาเสียเวลาเหนื่อยควักปืนยิงแม่ง
อ่าต่อต่ออาแนะนำ
ลาบหมูคั่ว
หลับเมื่อกี้
ลาบลาบหมูคั่ว
ลาบหมูคั่วก็ได้
ลาบ
อันอันนี้มันสุกไหม
ซุกค่ะคั่วกับบอกคั่วก็คือ
คั่วนี่คือสุก
อ๋
ซุก
คั่วคั่ว
อ
เจ้า
มาแล้วพี่ไปเที่ยวภาคเหนือแล้วบอกว่าเดี๋ยวพาไปกินซ่าดึกคือ ไม่ได้พาไปซ่าตอนกลางคืนนะ
ซาดึกคืออะไรฮะ
คือมาแบบเลือดๆเลยอ่ะ
อ๋อคือแบบแดงฉาเลยเหรอ
คือกลางคืนนี่คือเขากำลังจะเชือดนะเจ้า
เอาอย่างนั้น
เออ
กำลังเชือดเนื้อนี่แบบดิ้นดุ๊บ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 
เลยฮะ
อืม
น่ะสดสด
คือคือแม่งรออยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์เลยนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
บ้านนอกนี่เขาเขาจะไปจังหวัดอ่ะ
คือแบบว่า เอามาเลยมากินมากินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ทันได้แอะ
โอ้กินเลยเหรอคือปาดตรงนั้นเหรอ
ใช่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 งั้นอย่างนี้ไหมให้ปีศาจเขาจัดมาให้อืม
ให้ให้พี่นกจัดมา
อืม
แพ็กสอนภาษา
เออสอนภาษาเหนือหน่อยดิ
เหนือ
อ่ะผมจะสอนคำต้องห้ามดีกว่าอย่าไปพูดซีซัวนะ
เงี้ยวเลย
ถ้าพูดจะมีเรื่องได้เลยเหรอ
มีเรื่องนั่นเลย
อ่าเช่นคำว่าอะไร
พ่อคิงหยังมาอาจจะฟังดูน่ารัก
แปลว่า แปลว่าอะไร
พ่อมึงเหรอเลยนะ
จริงเหรออย่างอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ อย่าไปพูดเลยนะอ่า
แล้วสมมติว่าพี่ไปเดินแถวแบบมอชอเงี้ยเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
แบบน่ารักเลยนะ
อ่า
พี่อยากจะเข้าไปทักเขาอะ
อ่า
แบบว่าเอ้ยน้องแบบพี่ขอเบอร์หน่อย
อ่า อ่า
จะพูดไงได้
อีน้องขอเบอร์ให้ปี้ได้ก่อนตรงตรง
แล้วแล้วแล้วสมมติว่าน้องบอกให้ปี้ก็ได้แล้วพี่จะทำไง
ก็เอาสิ รออะไรครับ
อันนี้อันนี้ข้าวซอย
ข้าวซอย
ชิมเลยไม่เสียเวลา
มา
นี่คือเส้นบะหมี่เหรอ
เส้นข้าวซอยไม่ใช่เส้นบะหมี่
อืม
อืม
อันนี้เครื่องเคียงค่ะเครื่องเคียงเจ้า
เวลาใส่เขาใส่ยังไง
อันนี้
เดี๋ยว
ถ้วยต่อได้แม่กี่บาท
กาดดอง อันนี้ถ้วยห้าสิบเจ้า
อืมห้าสิบบาทนะเชียงใหม่เชียงรายอ่ะเท่าไหร่คนที่เคยไปจะรู้ราคา
อืม อืม ไหนจะเสียค่าตั๋วอีกใช่ไหม
น้ำเมี่ยวข้าวซอยห้าสิบหมดเลยค่ะ
อ่า อันเนี้ยมานิดเดียวแค่คลองสามเอง
เรียบคลองสามทะลุไปคลองหลวงค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้วัดธรรมกาย
อ่า
เจ้า
เรียกของหลวง
ไม่ต้องไปตามหาเขานะ
ไม่อยู่ครับผมอยู่
เขามาทั้งกองทัพยังหาไม่เจอเลย
อยู่ที่ร้านมีอยู่หลังร้าน
บ้าเหรอ
รอเล่นนะ อร่อยอ๋อมันจะมีความมันของกะทิอยู่แล้วแต่ว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมดีเลยจริงๆอร่อยมากครับนี่อะไรเนี่ยลองชิมหน่อย
อ่า อ่า น้ำเงี้ยว
อันนั้นน้ำเงี้ยวอะค่ะ
ดอกงิ้วนี่คือ
เอาใส่แกงแคก็ได้
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นงิ้วเลย
ต้นที่มันปีนอะเหรอ
ก็ปีนต้นเดียวกันแหละ
กูอยู่ข้างล่างกูไม่เห็น
เออ
ลองชิมลองชิมลองกินได้พี่พีชไม่ต้องกลัว
โอ้ยถ้ารู้ว่าอร่อยอย่างนี้ปีนตั้งนานแล้ว กินให้หมดต้นเลย
มันไม่ต้องปีนขึ้นไปปีนมันจะร่วงลงมา
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่อร่อยอ่ะบางที่จะใสแต่ที่นี่เขาจะข้น
ใช่คนภาคเหนือจะใส่
ข้น
อืม
เครื่องเยอะ
อร่อยนะแต่
เข้มข้น
อืม
ถ้าถามความชอบอันนี้ส่วนบุคคลฮะ
เจ้า
ผมเป็นคนชอบกินข้าวซอยผมเป็นคนอาจจะติดเป็นภาคกลางนิดนึง
อ่า ภาคกลางจะชอบ
อ่า
อ๋
ค่ะ
เพราะจะมีความมันของกะทิอันนี้อันนี้ต้องบอกตัวตัวพี่เองเลยอันนี้อะไรครับผม
อ แกงฮังเล
อันนี้แกงฮังเลเจ้าแกงฮังเลหมู
รสชาติมันเป็นไง
ฮังเล
มันจะเหมือนมัสมั่นนะพี่แต่มัสมั่น
อันนี้นะ
แต่มันเป็นหมู
เขาใช้ใช้ไก่กับมันปะ
มัน
ไก่
อืม
มันเทศ
กับมันมันฝรั่ง
เจ้า
อ่าแต่อันเนี้ยคือจะไม่มีจะเป็นแล้วเป็นเนื้อหมูหมูสามชั้น
ฝรั่ง มันฝรั่ง
อันนี้เป็นหมูเหรอ
จะมัน
มีหูหมูมีหมูสามชั้นแล้วก็มีหมูแดง
อ่า
ผสมกันเจ้า
อันนี้แหละที่โดน
อ่า
ผมชอบอันนี้ครับ
คนกรุงเทพไง
อืม <laughs> อันนี้ทางเหนือนี่ส่วนมากไปจะทำในงานบวช งานทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน
เป็นหนึ่งในอาหารมงคลของภาคเหนือ
อ่าเขาจะ
จริงป่ะ
ใช่
มีมีทุกแทบทุกงานเลย
พรุ่งนี้พาไปหน่อย
อ่าจะมี
ไปบวชพระที่ภาคเหนืออยากจะบวชเลยถ้ามีอย่างนี้เลี้ยงทุกมื้อเนี่ย
ก็จะทำหม้อใหญ่แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวหลายชั่วโมงอะเจ้า
อืมแล้วรสชาติจะเป็นอย่างนี้เลยป่ะจริงๆแล้วมันต้องเป็น
อันนี้ก็ใช่เจ้า
อย่างนี้แหละแต่เนื้อแต่หมูมันจะ
อืม
อาจจะพีเพี้ยนนิดหน่อยแล้วแต่ว่า
ชิ้น
แล้วแต่คน
พื้นที่นั่นเขาชอบใช่ค่ะบางคนชอบเปรี้ยวชอบหวานก็ปรุงรสได้ค่ะความจริงมันจะต้องคู่กันเนาะ
อืม อืม อันนี้คือ
จิ้นหนึ่งน้ำพริกคาเจ้า
จิ้นนึ่ง
จิ้น
จิ้นจิ้นหนึ่งน่อง
จิ้นจิ้นจิ้นนึ่งนี่คือเป็นส่วนไหนฮะ
อืมส่วนของน่องลายเจ้า
อันนี้มาจิ้มกับอะไรฮะ
อันนี้เจ้าน้ำพริกคา น้ำพริกคาคือน้ำพริกของทางเหนือ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือน้ำพริกของทางเหนือนะฮะ
เจ้าส่วนมากเปิดใจข้าวเหนียวจิ้มเอา
เล็กอยู่
สมุนไพรเจ้า
นี่ฮะจิ้น
จิ้นนึ่ง
จิ้นนึ่ง
น้ำพริกข่า
จิ้นก็คือเนื้อแปลเป็นภาษากลางอ่ะคือเนื้อ
อืม
แล้วพี่คิดดูดิ
อร่อยอ่ะ
น่องลายอ่ะเวลาเราไปกินชาบูร้านย่างอ่ะ
น่องลาย
อืม
แพงไหม
แพง
อ่ะแล้วนี่กี่บาท
จานนี้เก้าสิบเจ้า
เฮ้ยก็เยอะนะ
ชิ้นหนาๆนะ
อืม
<laughs> เก้าสิบ
ดูดูความหนาของนี้นะ
แล้วน่องลายล้วนนะ
เจ้า
อืม
เออ
คือตัวน้ำจิ้มตัวนี้น้ำพริกข่ามันหอมอยู่แล้วน้ำพริกข่าข่ามันหอมอยู่แล้วกับความกลิ่นของเนื้อพอมันกินตัดกันไปแล้วอยากบอกว่ามันอร่อยมาก
น้ำพริกค่ะ
อืม
อันนี้ก็โดน
นี่ลาบหมูเจ้าลาบหมูคั่ว
ลาบคั่ว
อันนี้มีมันมีอะไรข้างในส่วนผสมบ้างอะ
หมูหนังหมูตับแล้วก็ไส้เจ้าพริกอันนี้จะเป็นพริกเครื่องลาบมาจากทางเหนือเลยเจ้า
อ่ะ
อืมอืมชอบเพราะหอมหอมไหมเนี่ย
จะมีกิน
ใช่มันจะหอม
หอมมากๆเผ็ดไปเลย
เขาใส่กันนิดเดียว
อันนี้น้ำพริกอะไรครับผม
อันนี้น้ำพริกหนุ่มเจ้า
นี่ครับน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูครับ
แม่บอกวิธีเนี่ยน้ำพริกหนุ่มให้คนกรุงเทพฟังหน่อย
ต้องเอาพริกมาย่างไฟก่อนค่ะ
ย่างก่อน
ย่างไฟ
แล้วก็มีพริกมีกระเทียมมีหอมแดงเนี่ยหลักๆของเขานะย่างไฟเรียบร้อยแล้วก็เอามาแกะแกะ
อื ม
แต่
ให้สะอาดแล้วก็ถ้าจะให้เป็นเส้นสวยงามเป็น
แกะครับผม
อ่า
เส้นก็ต้องเอาเอาซ่อมมาค่ะ
อืม
อ๋อเกะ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 อืม
ขีด ขีดให้มันสวยงามแล้วก็เอามาโคลโคลโคลรวมกันแล้วก็ปรุงรส
อืม อืม
พูดไม่ได้ง่ายแล้วน่ะ
อ่า
อ่ะแล้วเวลาไปกินน่ะแล้วก็บอกว่าทำไมแพงอ่ะดูขั้นตอนการทำ
จะแกะแกะแต่ละเม็ดกว่าจะแกะแต่ละเม็ดได้
เห็นไหม คนเหนือขาดไม่ได้
อืม
เจ้าไส้อั่วอ
ไส้อั่ว
อืม
ันนี้เป็นเซตของเขาเลย
อ๋อนี่คือหนึ่งเซต
เซตนี้เซตนี้ร้อยห้าสิบ
ใช่
ร้อยห้าสิบคือทั้งเซตถ้าเซตเล็กหกสิบบาทเจ้า
อุ้ย
ร้อยห้าสิบเอง
ถูกนะ
ร้อยห้าสิบพี่ได้กินนะโอ้ผักสดๆแคบหมูไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มถ้วยเบ้อเริ่มมี
ทั้งเซต
Facebook Facebook อะไรอย่างครับแม่ครับ
นี่เป็ดเป็ดบุ้ง
มีครัวคนเมืองเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ต่อท้ายด้วยอาหารเหนือ
อ่า
นะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ไว้ตรงนี้
ครัวคนเมืองอาหาร
อืม
อืม
เหนือเจ้า
ถ้าแบบอ่ะฟังไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยจริงๆ
ฮะ
ขับรถมาแล้วเอ้ยอยู่ตรงไหนเข้าไปดูได้ใน Facebook มีแผน
อ๋อ
<laughs> ดูในเพจ
ที่
มีแผนที่บอก
ได้ค่ะ
อ่า
มี location แจ้งเตือน
เจ้า
ครับผม
เจ้า
ฮะต่อครับอันนี้คือหมูยอ
อันนี้อ่าหมูยอเจ้าหมูยอนี่ส่งตรงมาจากพะเยาเลยเจ้า
หมูยอ อืม เนี่ยแม่
เจ้า
แล้วกินอ่ะกินเหมือนกินขนม
เนาะ
คนเฮาเนี่ยมีฟันสามสิบสี่ สามสิบสองซี่
คนเกี่ยวตันก่อนนี่
อันนี้มีหกสิบสี่ซี่
คนเกี่ยวตันก็
มีเยอะกว่าเฮาหนึ่งชุด
คนใส่แล้วก็กลืนใส่แล้วก็กลืน
อ่า
อืม
นาน
ฟันมันจะเป็นมอเตอร์
หมดละ
หมดจาน
อร่อยฮะ หมูยอแท้ๆปกตินี่ผมไม่เป็นคนไม่ได้ทานอาหารเหนือนะพี่แต่จริงๆแล้วต้องยอมนะ
หมูยอพะเยาเจ้า
อืม
เฮ้ยร้านนี้เด็ดอ่ะ
บางคนก็กินบ่เป็นเจ้าบางคนเข้ามาก็สั่งมีอย่างแนะนำห้องเนี่ยบางคนกินบ่เป็น
อืม อืม
ถ้ามาแนะนำให้ลอง
คือ อันนี้เหมือนเรามาเป็น guideline ให้สมมุติว่าคนที่ไม่ไม่เคยกินอาหารเหนือเลยไม่ไม่เคยมาสั่งอาหารเหนือ
อืม อาหารเหนือจริงๆอ่ะกินไม่ยากมันไม่ได้
เจ้า
อืม
รสแบบโดดขนาดนั้น
แต่เนี่ยชอบนะไส้อั่วที่ชอบมาก
อืม
แต่น้อยไปนิดนึง
อะไรน้อย
ไส้อั่วไง
หมายถึงว่าชิ้นมันเล็กๆน้อยๆหรือว่าไง
เออน้อยไงแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับผมชอบ
ได้เลยเดี๋ยวมาให้ดู
เนื้อ
เอาแบบยาวๆมา <laughs> คัดแบบยาวๆมา
ผมชอบ แต่คนเหนือน่ารักฮะ พูดเนิบๆน่ารักอัธยาศัยดีนะครับ
มาแล้วมาเป็นเส้น
เออแต่เวลาโกรธเขาไม่พูดกันนะ
จริงเหรอฮะ
ใช่เขายิงเลย
ยิงเลยเหรอ
เออมาแล้ว
ดูดูดูข้างหลัง
อะไร
เห็นมันขดๆอย่างเงี้ย
เอามาทำไม
เอามาไม้บรรทัดมาวัดเนี่ยยาวสองเมตรนะ
เมื่อกี้กูบอก กูบอกพอมีไหมไม่ได้บอกมีเยอะไหม
อืม เอาพี่บอกจะกิน
อันนี้เท่าไหร่ยาวยาวกว่าสูงกว่าตัวมืออีก
ใช่ยาวสองเมตรเลย
สองเมตร
หมดเนี่ย
อ่ะ
ผมให้พี่สิบนาที
เอาเอาไปอุ่นมา
โอเคโอเค
พี่เล็กสิบนาทีบ้าไปยาวสองเมตรนะเว้ย
เฮ้ยพี่พีททำได้อยู่แล้ว
พี่เล็กก็พูดอย่างนี้ประจำอ่ะตอนผมไปโรงพยาบาลใครเป็นเพื่อนผมอ่ะ
ไอ้แป๊ก
พี่เล็กแม่งทิ้งเลย อันนี้ให้กินเล่นๆหรือว่าอะไร
อ่ะ ไม่กินเล่นๆเนี่ยแข่งเลย
แข่งอะไรแข่งยังไง
สิบนาที
ตรงนี้สิบนาที
ครับ
กินยากนะ
ถ้ากินหมดนี้นะ
อ่ะ
เรียกว่าป่อใหญ่พีท
<laughs> ทำไมพี่ก็หัวเราะไม่รู้เรื่องเลยคืออะไรมันคืออะไรอ่ะ
อ้าว
ไปไหน
ป่อป่อใหญ่นี่หมายถึงว่าคนใหญ่คนโต
เอาจริงเหรอฮะอ๋อแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดไม่หมดอ่ะ
อ่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ย กระจอก
โอ้โห
อะไรนะแป๊ก
มันแปลว่าอะไรครับผม
บักปึ๊ก
โอ้โห
เออ
บอกปุ๊บมันคืออะไรวะ
คนคนแบบโง่ๆอื่นๆครับ
พี่เล็กมีปีกไหมครับผมผมจะเป่าให้มันขึ้นมา
ไม่ใช่งู บอกเลยเขาไม่มีแป้ง
ทำจริงเหรอ
ร้านพี่นกเนี่ย
บะใส่เจ้ามีแต่หมูกับเครื่องเทศ
ไม่ใส่แป้งเลย อ่า
มีหมูกับเครื่องเทศ
หมูกับสมุนไพรแล้วก็ไส้
อืม
หมูสมุนไพรไส้
อืม
อ่าเครื่องสมุนไพร
แล้วมันแน่น
แน่นด้วย
แน่นค่ะ
มันแน่นนะ
อันนี้น้ำหนักเกือบสองโลแต่ยาวเนี่ยสองเมตร
อืม ใช่ใช่
ไอ้ โลอ่ะไม่กลัวแล้ว
อืม
แต่กลัวความยาวใช่ไหม
ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขัน
นี่ นี่
การกินไส้อั่ว
อู้คำเมืองครับผม
ยาวสองเมตรผู้แข่งขันวันนี้ก็มาเจอใครที่ไหนไกลปอใหญ่พีท คนหน้ามนคนมหาชัยวันนี้จะมาแข่งกินตีล้านครัวคนเมืองกับไส้อั่วยาวเกือบสองเมตรถ้ากูค้นกูสูมูคิงพร้อมแล้ว
หมูคิงหมูคิงโอ้หมูคิงด้วยถ้าเทปนี้ on air ไปนะโหคนเหนือชอบเลยได้ฟังอู้คำเมือง
ไม่ไม่รักพี่ก็เกลียดไปเลยอ่ะ มีอยู่สองอย่าง
<laughs> อู้คำเมืองเลยแต่จริงๆครับคนเหนือครับ
เอออ่ะ พร้อมนะ
เพื่อคนเหนือ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนาฬิกาเดิน
เอาอย่าง
ห้าสี่ สามสองไป อาจารย์ปนาอาจารย์ปนาไปแล้วนะนี่นะประเดี๋ยวนี้นะ กินเข้าไปแล้ว เอาละเอาละเอาละ จะอยู่หรือจะไปกับนี่
กดออยครับผม
คือพี่กินเข้าไปอ่ะแทนไส้ที่พี่มีอยู่ได้เลยอ่ะเวลาผ่านไป ไวเหมือนโกหก ไวเหมือนกบกระโดดอบอบข้ามน้ำข้ามคลองแม่น้ำคก
อืม โอ้ย กูเอาตาแล้วมึง โรงพยาบาลที่นี่ใกล้เลยครับ
ใกล้ก่อนโรงพยาบาลคือวัด
งั้นจองเลย
วัดพระธรรมกาย จะสองนาทีจะหมดไปจานละ
เพิ่งสองนาทีเองเหรอ
จะหมดไปจานละ
อย่าลืมนะคุณผู้ชม ไส้อั่วเนี่ยหนักเกือบสองโลยาวเกือบสองเมตร ว้าว เออ หมดไปละหนึ่ง อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะยาวไหมล่ะ
เวลาเหลือเยอะไงเวลาเหลือเยอะ
ไม่มีอะไรเล่นเล่นเองซะแล้ว เอาล่ะ โอ้โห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  พระเจ้าตนหลวงเจ้าเอ้ยเกิดมาต้องปอต้องแม่มเคยห่างไปกินขนาดนี้เลย
ตะกี้กูบอกกูชอบใช่ไหม
อืม
ตอนนี้กูเกลียดแล้ว กูเปลี่ยนเป็นชอบฮังเลได้ไหม
อย่าประมาทอย่าประมาท
ถ้าไส้อั่วนี่จานละแปดสิบ
แปดสิบ
ถ้าเป็นโล
มา
สามร้อยซาว
สามร้อยยี่
เจ้า
รู้รู้
สามร้อยซาว
เอา
ตอนแรกกินน่ะยังไม่รู้แต่พอเริ่มกินไส้อั่วไปเริ่มพูดเหนือได้แล้ว
อ่ะ แปลภาษาได้เลยเหรอ
มันซึม
เออซึมเหรอ
มันเหมือนขนมปังโดเรมอน
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับพี่เล็กครับผม
ฮะ
ห้านาทีอันนี้ขนาดไม่ได้กินตลอดนะมีแวะพูดบ้างเอาละชิ้นสุดท้าย อ่ะดูอ่ะดูเอาข้อศอกวัดเนี่ยในฟุตหนึ่ง บะเล็กเลย
อันนี้มันยังไม่สดเลยนะ
ใครผ่านไปผ่านมาบอกผมขอไส้อั่วเซตพี่พีท
อ่ะ
เออ
สั่งได้
แต่ต้องมาเป็นสิบคน
อ่า
อืม มีอีกสองเมตรไหม
เอาอีกเหรอ
มาเอาตรงนั้นมาแถมมา
เอาแถมเหรอ ขอบอกกับคนตั้งบ้านคนเหนือทั้งหลายอีปออีแม่ปู่ย่าตายายคนใหญ่คนโตถ้าหันหน้าอ้ายนี่นะ ถ้าเปิดร้านกับข้าวนะหันหน้าอ้ายนี่นะปิดร้านให้เร็วๆเลย ถ้ามันจะอั้นความเยือนจะมาล้านท่านทันทีเลย
ดีนะกูฟังไม่ออก
มีแถมมีแถมมีแถมกี่นาทีนะเจ้า แปดนาทีนะเจ้า เอาไปเก็บไว้ไหนวะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยวติดคอใจเย็นเอาละมดระเบยลืมจับเวลา หยุดอ่ะอ่ะให้ดู ให้ดูกันเห็นเห็นเลยไส้อั่วสองกิโลความยาวสองเมตรใช้เวลาไปเก้านาทีครึ่งพอเสียงปรบมือดังกึกก้องให้กับปอใหญ่ ให้กับปอใหญ่พี่ตัวเจ้า
ตบมือนี่คืออะไร
ไล่มึงออกจากร้านนั่นแหละในสุดท้ายนี่ก็ให้พี่นกสุดสวยของเขา
ครับ อืม
ฝากร้านหน่อยเจ้า
ใครอยากกินอาหารเหนือเลยเจ้าเจอที่ร้านได้เลยเจ้าครัวคนเมือง
ขอบอกเลยว่า
อืม
อาหารเหนือร้านครัวคนเมืองเนี่ย
อืม
อร่อย
เจ้า
ถูก
รสชาติของคนเหนือจะได้เจ้าแต่ก็เข้มข้นที่ร้านนี้เขาเน้นเข้มข้นเจ้า
อืม จริงๆคือเข้ม
อืม
เข้มข้น
ข้นจริงๆ
ใช่
อ่าเครื่องเทศเครื่องเทศมาเต็ม
แต่ถ้าเอาถาม แต่ถ้าถามผมนะฮะ
เจ้า
สิ่งที่ผมแนะนำคนอื่นผมไม่รู้
ค่ะ
ผมแนะนำนะครับสิ่งที่ผมชอบเลยครับแกงฮังเล
อ่า
ลาบคั่ว
อ่า
อันนี้นี่นี่ผมจำขึ้นใจเลย
อืม
ไส้อั่วที่จริงอร่อยทุกอย่างนะฮะแต่เอานี้ที่ผมบอกคือที่ผมเอาที่ผมชอบลาบคั่วเด็ดมาก
เอาที่พี่พีชอบเอาที่พี่ชอบ ส่วนผมอ่ะ
อืม
ชอบน้ำเงี้ยว
อืม
กับข้าวซอยเพราะว่าเวลาเราอยากกินข้าวซอยกับน้ำเงี้ยวที่มันเป็นเนื้อเหนือจริงๆอ่ะ
อืม อืม
หายากใช่
คือคนที่อยากกินอาหารเหนือแบบต้นตำรับจริงๆแล้วก็ให้รสชาติอร่อยด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็แวะมาที่ร้านครัวคนเมืองได้
ครับผม
อยู่ตรงเลียบคลองสามนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดติดต่อให้
ครับ
Facebook หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ทางเนี้ย
อืม
ขึ้นได้เลยแล้วเดี๋ยวก็ลองเปิดเข้าไปดูแผนที่เอานะครับนะ
อ่า อ่า
location มาไม่ไกลแล้วไม่ต้องเดินทางไปถึงเหนือแล้ว
อืม
ก็มาเดินตรงนี้ได้ง่ายๆ
อยู่
อืม
อ่าตลาดไทยสมบูรณ์สามเจ้า
อืมตลาดไทยสมบูรณ์สาม
อ่าอยู่ข้างตลาดเลยค่ะ
อยู่ข้างๆตลาดเลยนะฮะใช่ครับงั้นก็ฝากร้านครัวคนเมืองด้วย
ข้างตลาด ค่ะ
ครับ
และใครที่รักช่อง Peach Eat Laek อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้ Peach Eat Laek ด้วยนะครับ ทาง YouTube Facebook และ Instagram ฝากด้วยนะครับผมกับร้านครัวคนเมืองอร่อยเด็ดจริง ไปแล้ววันนี้ สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีเจ้า
โอ้ยเรียบร้อย
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อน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 
โปรโมชั่นเดือนนี้ของครัวคนเมืองสำหรับ Peach Eat Laek นะครับทานอาหาร สามร้อย บาท ขึ้นไปลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามาจาก Peach Eat Laek นะครับ นับจากวันที่ on air เทปนี้นะครับ เป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะครับผมฝากด้วยครับผม
แหลกแหลก P P P E แหลก P E แหลก แหลกแหลก P P P E